จะพาแม่ไปไหนอีกเนาะ คนนี้ พาแม่ไปไหน
ไปพากินข้าวเที่ยง
พาแม่ไปกินข้าวเที่ยง
ครับ
เหรอ
วันนี้ว่างนิดนึง ประมาณ4 ชั่วโมง
ว่างประมาณ4 ชั่วโมง
ว่างประมาณ4 ชั่วโมงก็พาแม่ไป
เดี๋ยวจะไปมหาลัยเหรอ
หืม
จะไปมหาลัยต่อเหรอ วันเสาร์นะหยอง เออ ไป
แต่รอก่อน
ถึงแล้ว
ยังไง ต้องเข้าอีกนะ
ไงเป็นไร
มันยากทุกคนอ๋อ
ไป กินสองคนก็ได้นะหยองเนาะ
ครับ ได้รอก่อน
ก่อนออกไปซื้อกับข้าวก็มากินมื้อเที่ยงกับอเล็กเนาะทุกคนก็เป็นร้าน KFC วันนี้ไม่สั่งเป็นไก่ทอดนะสั่งเป็น แฮมเบอร์เกอร์ไก่เนาะก็กินกันสองคนชวนแมทธิวแล้วเขาบอกว่าไม่ไปแม่เพราะว่าเขาเพิ่งกลับมาจาก ซ้อมฟุตบอลวันนี้เนาะก็เลยแบบว่าไม่ไปแม่อาบน้ำแล้วก็ กินอาหารเที่ยงที่บ้านเป็นอะไรนะนักเก็ตไก่มั้ง เออเขาก็กินของเขาง่ายๆ คือเขาขี้เกียจด้วยแหละเขาเหนื่อยด้วยเขาก็เลยไม่มา เสร็จแล้วแมทธิวเขาเล็กเขาบอกว่าเออเดี๋ยวจะพาแม่ไปกินมื้อเที่ยง แม่เลยแซวอเล็กว่าหรือว่าอเล็กอยากกินมื้อเที่ยง <laughs> อเล็กเลี้ยงด้วยนะอะไรอย่างเงี้ยเออเขาบอกว่าเลี้ยงก็ได้ไม่เป็นไรเขาว่าอย่างงี้เขาก็แบบแต่เขาเลี้ยงจริงนะเขาชอบเลี้ยงมื้อเที่ยงแม่อะเออ คือเขาอะไรก็ได้กับแม่อะอเล็กอะง่ายๆเออสั่งแฮมเบอร์เกอร์ไก่ครั้งแรกที่เรากินแฮมเบอร์เกอร์ไก่ที่ KFC เนาะเออรู้สึกว่า เพราะว่า ไก่ทอดของเขามันอร่อยอยู่แล้วมันกรอบ มันอร่อยอยู่แล้วเนาะทุกคนแล้วมาทำเป็นแฮมเบอร์เกอร์แล้วมีซอสมีอะไรข้างในมีพงมีผักเหมือนร้านแฮมเบอร์เกอร์ทั่วไปอย่างเงี้ยคือเอ้ยอร่อยใช้ได้เลยทุกคนเออมันเข้ากันหมดเลย ก็เลยอเล็กเขาสั่งเป็นเมนูแบบเป็นเฟรนช์ฟรายเป็นเครื่องดื่มด้วยเนาะแล้วก็ แฮมเบอร์เกอร์หนึ่งชิ้น ของอเล็กเนี่ยรู้สึกว่าจะ110โครนอ่ะทุกคนเออ110โครนก็เลย ได้สามอย่างส่วนแม่นะสั่งเป็นแฮมเบอร์เกอร์สองชิ้นชิ้นเล็ก20โครนแล้วก็อีกหนึ่งชิ้นก็คือ39โครนเออลองชิมดูสองอย่างว่ามันเป็นยังไงเออ20ชิ้นเขาก็20โครนก็แบบนิดเดียวเนาะไม่มีผักด้วยมีแต่ซอสกับไก่กับแฮมเบอร์เกอร์ <laughs> ไอขนมปังไม่ใช่แฮมเบอร์เกอร์ขนมปังเออนั่นแหละก็ ก็อร่อยดีเออก็ถูกใจดีก็ราคาก็ถ้าเทียบกับร้านอื่นๆก็ประมาณกันนั่นแหละทุกคนไม่มากไม่น้อยไปกว่ากันเท่าไหร่เออนั่นแหละแต่ว่าอาศัยความแบบไก่กรอบดีอะไรเงี้ยเอออเล็กเขากินต่อเออเขากินเสร็จแล้วเขาก็จะไปมหาลัยต่อนะทุกคนแต่ก็พอมีเวลาเดี๋ยวเขาบอกว่าเดี๋ยวขอไปเดินร้านใกล้ๆนี่หน่อยเออเขาบอกว่าเออวันนี้เป็นวันสุดท้ายของกิจกรรมรับน้องเนาะทุกคนก็เลยแบบทุกคนไปไงก็เลยแบบว่าเป็นงานเลี้ยงอะไรอย่างเงี้ยก็แม่เลยบอกว่าเออกลับดึกอีกสินะอะไรเงี้ยกลับน่าจะดึกอะตี 2ตี 3นั่นแหละทุกคนเออถ้าเป็นงานเลี้ยงแบบนี้เนาะก็แม่ก็เลยบอกว่าดูแลตัวเองนะเพราะว่าช่วงนี้สวีเดนมันอันตราย ดึกดึกดื่นดื่นขนาดกลางวัน <laughs> ยังใครได้ดูข่าวก็คือชายวัย35ปี ยิง ยิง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 คนตายในโรงเรียนผู้ใหญ่ใครจะคิดว่าในโรงเรียนจะมีคนควงปืนไปด้วยแล้วก็ไปยิงยิงกันตายในนั้น10 11ศพใช่ไหมทุกคนคือมันไม่คิดมันไม่ฝันหรอกโอเคเราไปทุกที่มันมีความประมาทอยู่แล้วมันมีความแบบว่าไม่ใช่ความประมาทเราระวังได้ มันก็เกิดเหตุได้จ้ะทุกคนจ้ะแต่ที่เป็นห่วงคือตอนดึกๆน่ะดึกมากอ่ะที่อเล็กกลับบ้านน่ะคือไม่ใช่อเล็กแค่คนเดียวคือ ทุกคนในกลุ่มในมหาลัยที่มีกิจกรรมก็คือกลับดึกกันทุกคนแต่ด้วยที่แบบว่า มันต้องทำกิจกรรมไงทุกคนมันเป็นประเพณีมันเป็นวัฒนธรรมของเขาในการรับน้องในการทำกิจกรรมเรียนหนักแล้วก็ต้องทำกิจกรรมอะไรเพื่อแบบคลายเครียดของนักศึกษาไปอะไรอย่างเงี้ยเราก็ไม่ก้าวล่วงตรงนั้นของเด็กนักเรียนเนาะแต่แม่ก็บอกกันเลยเสมอว่าไม่ว่ากลางวันหรือกลางคืนมันเกิดเหตุได้โดยที่เราคิดว่ามันไม่ใช่หรอกวันเนี้ยมันไม่ใช่หรอกวันพรุ่งนี้มันไม่ใช่หรอกเราอะไรอย่างเงี้ยเรา แต่ให้อเล็กแค่ระวังตัวเกิดอุบัติเหตุนะมันเกิดขึ้นได้หมดแต่ขอแค่อย่าเป็น เราก็พออะไรอย่างเงี้ยเออเป็นใครก็ไม่อยากให้เกิดแต่ว่าเราก็ขอว่าอย่าเป็นเราเลยอะไรอย่างนี้ดีกว่าเนาะทุกคนนั่นแหละ พอกินเสร็จเนาะทุกคนเราก็แวะร้านข้างๆจ้ะแวะร้านข้างๆก็เดินดูของไปอะไรไปอะไรเขาบอกว่านี่คือรางวัลที่ผมจะได้รับ ในงานอะไรของเขาไม่รู้เขาบอกแม่นี่ไงแม่ แม่ผมต้องถือแบบนี้แล้วขึ้นไปประกาศรางวัลอะไรอย่างเงี้ยของเขาอันนี้เขาบอกว่าแม่อันนี้เขาคิดถึงน้องเขาบอกว่านี่แหละเดี๋ยวจะใส่น้องอันนี้ลงไปในไอ้นี่ตะกร้าผ้าทุกคนมันเป็นตะกร้าผ้าใส่น้องแล้วก็หิ้วไปเขาว่าอย่างนี้เนาะคืออะไรเขาเป็นคนอ่อนโยนนะทุกคนเขาจะคิดถึงแม่แล้วก็เขาคิดถึงน้องคิดถึงพ่อเขาอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าด้วยผู้ชายอ่ะเขาไม่ค่อยพูดแต่กับเขากับแม่นะเขาจะพูดตลอด
Jag
<laughs> เดี๋ยว
อ๋อ
ซื้อหม้อให้แม่เอาซื้อหม้อให้แม่ทำกับข้าวจริงๆนะหยอง
ครับ ใช่
ขอบคุณนะ
ขอบคุณครับ
เอาขอบคุณครับวะ
5 ลิตรมั้ง
5 ลิตรอ๋อ
ครับดีไหม
ก็โอเคนะ
โอเค
มาทางนี้
Nu är jag medlem och
Jeg også medlem, jeg glemmer.
Jaha. Mm. Det fick jag.
Jeg tar mitt kort allerede ferdig med medlem.
Jaha. Ja, ja.
อ๋อ <laughs> ซื้อหม้อให้แม่นะทุกคน อะไรกะ ดูให้แม่ดูหน่อย ให้ทุกคนดู แทนแทนมันเป็นอย่างนี้ทุกคน นี่ ก็อยากได้อยู่ไซส์นี้ไงอเล็กบอกแม่เอาไหม แม่เอาอะไรอีก
Jag vill haแก้วทุกคน
มัน80 โครนอะ
Ja,
มันแพงไปนิดหนึ่งแม่ว่า
Du kan köpaแก้วpå dem. Där det står.
ตัวเองไม่ได้ใช้ครับลูก
Nej men.
ดูนะอเล็กเขาบอกแม่ เดี๋ยวซื้อหม้อให้ จะให้แม่เป็นแม่ครัวของอเล็กตลอดชีวิตเลยนะเนี่ย ดู แม่บอกว่าแม่หาหม้อแบบนี้มานานแล้ว เพราะว่าที่มีน่ะมันสูงไปนิดนึง แล้วก็ไปเจอพอดี เขาบอกแม่เดี๋ยวผมซื้อให้ ไปเจอ ซื้อให้ก็ซื้อ แม่บอกแม่จ่ายเองได้ ไม่เป็นไร เดี๋ยวเขาซื้อให้เขาว่างี้ ซื้อให้ ก็ได้หม้อ5 ลิตรมาทุกคน นี่ หม้อ5 ลิตร เดี๋ยวแกะก็เดี๋ยวแกะแป๊บหนึ่ง นี่จ้ะทุกคน ประมาณนี้ นี่ ประมาณนี้ ประมาณนี้ นี่ 5 ลิตร 5 ลิตร 300เท่าไหร่ 359 โครนหรือ 79 โครนเนี่ยแหละที่อเล็กซื้ออะทุกคน รู้สึกว่ามันโอเคนะ มันถูกอยู่นะ มันไม่ได้แพงมาก นี่แบบนี้ฝา <laughs> นี่ ลูกเอ้ยก็ยังว่าลูกเอ้ยซื้อหม้อให้แม่เบิ่งกัน <laughs> สินาฮักไปใส่เนาะพี่น้อง เออ
ทุกคนวันสุดท้าย เป็นกิจกรรมกับรุ่นน้อง
เราต้องใส่เต็มเลยเหรอ
ครับ
จะไอเสริมหล่อขนาดนั้นเลย
ครับจำได้ป่ะที่ผมพูดมันจะมีปาร์ตี้ส่วนไม่สวยแล้วก็ปาร์ตี้สวย
อืม อันนี้คือ
อันนี้คือปาร์ตี้สวย
อันนี้คือพัตตี้สวยสวยหล่อนะ
ครับ ครับ
อืม
fordiนี่มีmange regler på meg.
อ๋อ
มีลายต้องอ่านเอกสารทุกคนเพราะมันจะมีหลายอย่างที่ใส่ได้ใส่ไม่ได้
เสื้อผ้าน่ะเหรอ
Ja, det er mange ครับ
โอ้ยเยอะ
เหมือนผู้หญิงต้องมีเดรสยาว
อืม
ครับ
ผู้ชายก็ใส่สูท
ครับ
เดรส
ครับหูก็ตาย
ไม่ใช่หูหยองนะหูกระต่าย
หูก็ตาย
<laughs> ช่วยไหม
ไม่ใช่ครับ นี่ เอาผิดทางป่ะไหม
ไม่
น่ารักออก
น่ารักออก <laughs> เปิดแม่บอกให้เปิดประตูให้สุด
อืม อู้โอเค so น่ารักออกแม่นี่ใส่ใช่ไหมข้างใน
ใส่ได้
อันนี้ไม่มีเข็มขัดทุกคน
ไม่มีเราไม่ทำมัน
เพราะว่า มันไม่มันใส่พอดี
ใส่พอดี
Ja.
คืออ้วนกว่านี้ไม่ได้แล้วก็ผอมกว่านี้ไม่ได้แล้วหลุด <laughs> ใช่ไหม
Så.
อืม
Nej, det känns jättekonstigt mamma.
ก็ เหรอ
Ja. Wow.
คันดูโกดากดาบุตร
De som poddfrilla.
อืม
DJ Nui.
Sluta!
อะไรอีกอะ
DJ Nui.
เดดีเจนุ้ยทรงผมอะเหรอ
FBI.
<laughs> เออเออ
นี่ทุกคน
อย่างนี้เหรอจะไปปาร์ตี้เหรอ
<sighs> ครับ
อืมคักแน่ เอออเล็กคือเขาจะสั่งเครื่องดื่มใช่ไหมเขาจะจดก่อนใช่ไหมว่าใครจะดื่มแอลกอฮอล์ไหมใครจะไม่ดื่ม
เอ๊ะ เขียนแล้ว
เขียนแล้ว
เพราะว่า
อเล็กจะดื่ม
มันส่งเอกสาร
ต้องส่งก่อนที่จะมีงานเลี้ยงใช่ไหม
ครับ
ว่าใครจะกินอะไรใครจะดื่มอะไร
เพราะว่า หัวหน้า
หัวหน้า
จัดแล้วโต๊ะจัดโต๊ะแล้ว
จัดโต๊ะเรียบร้อย
โต๊ะจะมีชื่อจะมี
เครื่องดื่ม
จานจะมีเครื่องดื่มจะมีแก้วจะมีส้มจะมีช้อน เรียบร้อย
ซ่อมไม่ใช่ส้มครับซ่อมอืม
ส้ม เรียบร้อย
ก็แบบว่า ก็แบบว่าเขาจะรู้ว่าใครจะดื่มแอลกอฮอล์ไม่ดื่มแล้วอเล็กสั่งอะไร
เครื่องดื่ม
เครื่องดื่มเฉยๆ
ครับ
ไม่แอลกอฮอล์
ไม่ใส่
ไม่ดื่มเหรอ
ดื่ม
อ๋อโอเคก็ไปแค่สนุก
ครับ
กินอาหารมื้อค่ำ
ครับ
โอเคก็
ไป
กลับกี่ทุ่มกี่ยามก็ส่งข้อความมา
โอ้ยแม่จะไม่ være våken.
แม่จะไม่ตื่น
แม่จะ
ก็ไม่เป็นไรให้ส่งข้อความมาอย่างน้อยๆแม่ตื่นฉี่หนึ่งครั้งกลางคืนแม่จะได้รู้ว่าอเล็กกลับกี่โมง
ทุกคนแล้วก็ลืมผมจะเอาวันนี้ลูก เอาเข้ามา
เอากล้องไปด้วย
ครับผมถ่ายแล้วนิดหนึ่ง แล้วนี่จะถ่ายแล้วก็จะมีอันนี้
เออ เอากระโปรงกระเป๋าไปด้วยไหม
ได้ครับอ้าว
เออ กล้องนี้มันยังไม่ได้ใช้อะเอาไปใช้
ใช่
ถ่ายเสร็จก็แจก
Det kommer att gå sånn egentlig, mamma.
เออน่าจะได้อยู่ ดูกล้องที่แม่ซื้อให้ที่อเล็กอยากได้เนาะ
อือฮึ
ก็เดี๋ยวเพิ่งจะเอาไปถ่าย
Ja, men jag tror först att jag tar med väskan, mamma.
เหรอ
ครับ
อืมไป
แล้วก็มีหนังสือทุกคน
อันนี้คือ
อันนี้ดูอันนี้ของผม
อ๋อ
แล้วก็หนังใช่ไหมแล้วก็นี้มันจะ วิ่งมีนี่แล้วก็ทุกคนเขียนอะไรก็ได้
อ่าอ่าเออ เขียนอะไรก็ได้หน้าไหนเออ
ครับ ครับ
แต่ว่า ต้องเอากลับมาอ่านที่บ้าน
ครับแต่ว่า
เออ
อ่าน ต้องนอนก่อน
ต้องนอนก่อนแล้ว
เพราะว่าถ้าอ่านก่อนนอน
เออ มัน
มันจะไม่ผ่านสอบ Det här sån,
อุ้ยมังไงสมยุกซะ
มันจะมี history แบบนี้ทุกคนครับ
เหรอมันเป็น history เหรอ
ครับ
ว่า หนังสือเล่มนี้เพื่อนเพื่อนจะเขียนเขียนอะไรก็ได้ในหน้านั้นใช่ไหม
ครับ
แล้วอเล็กห้ามเปิดอ่าน
อืม
พองานเลี้ยงจบกลับถึงบ้านก็ห้ามเปิดอ่านต้องนอนก่อนแล้วตื่นขึ้นพรุ่งนี้แล้วค่อยดูค่อยอ่านอ๋อมันเป็น history อ๋อโอเค
ครับ ได้ขอบคุณครับ
ฮาฟิน Ha fin kväll
ขอบคุณครับ
เออไปฮาแด
กินดูแล้วผม
นะตรงนี้แหละจะไปไหน เออ นั่นแหละ Ha fin kväll อเล็ก
ขอบคุณครับ
อ่ะ ฮาแด